สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาชวนกินกั้งกระดานกันนะครับ ก็พอดีได้กั้งกระดานมาจาก ใกล้บ้านเรานี่แหละ เขาเรียกว่าอะไรแมคโครนะครับ ที่แมคโครก็ได้มาเป็นตัวๆอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เอามานึ่งนะครับ นึ่งก็นึ่งไม่ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็สุกก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้วิธีกินก็ ดูตอนถ้าเราเราไม่รู้เนี่ย คือเห็นตอนแรกเนี่ยมันก็จะเหมือน มันจะปักเราหรือเปล่ามันมีหนามอะไรจะทิ่มเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมันดูแข็งๆอย่างเงี้ย ทำยังไงจะกินยังไงนะครับซึ่งหลายคนที่ไม่เคยกินหรือว่าอยากจะลองกิน แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะแกะยังไงมันต้องใช้มีดใช้กรรไกรใช้อะไรหรือเปล่านะครับ มาดูวิธีง่ายๆกันนะครับนี่เราก็ได้มาปุ๊บเราก็มาเอานี้ออกมา กางมันออกมานะครับจะเห็นเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นตรงข้อต่อ ระหว่างหัวกับตัวอยู่ตรงนี้เราก็แค่กดตรงนี้ลงไปนะครับนี่กดตรงนี้ลงไป นี่นะครับกดไป พอมันขาด มันขาดแล้วก็บิดนะครับบิด นี่บิด นี่ เห็นไหมครับ บิดนี่โอ้มีไข่ด้วยนะฮะตัวนี้ มันก็จะได้เห็นเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ เราก็จะมาลอก ลอกออก นี่ฮะ อย่างเงี้ย แกะออกแกะออกนิดหน่อย นี่ ปั๊บ ใช้แรงหน่อยนะครับนี่ นี่ได้ละ ก็จะง่ายในวิธีกิน นี่นะครับ เราก็ได้กั้งละ นี่ เป็นชิ้นอวบอิ่มโอ้น่ากินมากนะครับ โอ้ ได้แล้ว นี่ ชิ้นใหญ่มาก ทีนี้เราก็ มีน้ำจิ้มนะครับนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็นี่เลย นี่ ซีฟู้ด ซีฟู้ดรสเด็ด เผ็ดแซ่บ กินให้แบบเต็มปากเต็มคำกันไปเลย อืม สุดยอด มาใกล้ๆหน่อย
เราไม่ได้ทำ
อืม นะครับก็จะกินง่าย
อร่อย
อืม อืม
เปื้อนเสื้อ
เปื้อนไหม
เปื้อนเสื้อ หยดนึง
<laughs> อาจจะดูมุมมามหน่อยแต่ว่ามันอร่อย อืม ในนี้ก็มีเนื้อนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่จริงๆเราได้ มาหมดแล้วล่ะ อืม ก็ไม่มีอะไรในนี้ไม่มีอะไรนะครับนี่คือการ เทคนิคการ กินกั้งแบบง่ายๆ นะครับ ก็สำหรับท่านที่อยากจะกินกั้ง หรือไปเจอกั้งตามห้าง ที่เขาแช่ฟรีซไว้ และราคามันไม่สูง หรือในช่วงที่เขา ลดราคาอะไรเงี้ยเราสามารถซื้อมา ช่องแช่ช่องฟรีซได้นึ่งอยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาแล้วก็มานึ่งนะครับ นึ่งแล้วก็ทำหาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อร่อยๆมากินกับ ลูก กับเมียกับครอบครัวนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอให้ทุกท่านสุขสันต์ บันเทิงกับการ กินกั้งแบบง่ายๆจาก เลาะไปเรื่อยกับปอเบียร์นะครับครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้
เลาะไปเรื่อยกับปอเบียร์ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย